รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหลวงแพ่งแบ่งบุญนะครับรายการธรรมะที่ดูสบายๆในเช้าๆแบบนี้นะครับแน่นอนนะฮะว่าเรามีเรื่องราวต่างๆที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับรวมถึงสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับโดยท่านพระครูโคสิตสุทธสอนท่านเจ้าวาดวัดวชิรธรรมาวาสนั่นเองเรื่องราวในสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างเราไปติดตามกันเลยครับ
สนับสนุนช่วงละครสอนธรรมโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด
นั่นมันมีนากับซีนี่นา
ดีว่า ฮะน้าฉันทนา
วัดวชิรธรรมาวาสเสนอ ละครสั้นสอนใจ มงคลชีวิต ธรรมะเดย์ หลวงแพ่ง เดอะซีรีส์
สนับสนุนโดย น้ำแข็ง น้ำดื่มมิสเตอร์กบ และน้ำแข็ง Luxury Ice เราใส่ใจในความสะอาด โทร ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สาม สี่ เจ็ด
อืมซิมหนูรู้ไหมว่าคนเราเนี่ยจะรอบรู้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องหัดพยายามเรียนรู้ทุกอย่าง
รับทราบค่ะ พระอาจารย์สอนเสมอว่า คนเราฉลาดรู้ได้ ก็ต้องฉลาดฟัง ฉลาดคิด แล้วก็ฉลาดพูดในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องค่ะ
เก่งมาก เออนี่แล้วสังเกตอะไรรอบๆไหม
อืม อ๋อ ข้าวออกรวงแล้ว
อะไรอีก
อะไรอีกเหรอ ต้นไม้ออกดอก
อืมอะไรอีก
อืม ยอมค่ะ
ก็ถนนไงถนนเราอ่ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากหลายๆฝ่ายจากผู้ใจบุญน่ะ
อืม จริงด้วย งั้นจากนี้คนมาวัดก็คงขับรถง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเราควรมาวัดนี้บ่อยๆนะ
อืม ได้เลยค่ะ
เอ๊ะแล้วนั่นใครอ่ะเอ๊ะพี่ว่าเราไปถามเขาดีกว่านะเผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือพี่ครับ
ค่ะ
ขับรถไปตรงนู้นหน่อยครับไปจอดตรงป้าเขาอะครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
Who are you?
It's okay. You don't
Oh,
you don't have to be scared.
I don't Thai. So who are you? I don't know your language.
Oh, sorry. Um, are you lost or anything? How can I help you?
Yeah, yeah, yeah. Because I place is very lovely, but I don't know where I am. Can you help me?
Oh. Well, this is Wat Vachira Thammawat.
Yeah.
นั่นมันนีนากับซีนี่นายืนคุยกับใครอ่ะไม่เห็นรู้จักเลย
So I love temple, same, same. Can you help me?
Yeah, for sure. Actually, we're on our way to the temple right now. Would you like to come with
Yeah, thank you.
Maybe we can take you.
us? Yeah.
Yeah, can you take with me? Yeah, yeah.
Yeah, for sure.
Okay, thank you.
<laughs> Yeah.
Thank you so much. Thank you. So I sit here.
Yeah, after you, miss.
Yeah, we can sit here. Yeah.
Thank you.
อะไรก็ไม่รู้ yes no okay ไม่เห็นจะเข้าใจเลยเล่นเกมดีกว่าอ่านี่อันนี้แหละใช่เลยอ่ะป้อมป้อมมาเอาดิ
อ้าวน้องการ์ดทำอะไรอยู่อะลูก
ครับ อ๋อเอ้ยผมเรียนภาษาอังกฤษอยู่ครับ
อ๋อเรียนออนไลน์เหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยโหสบายมากเลยภาษาอังกฤษสำหรับผมเบเบมาก
อ๋อแต่ป้ายังเห็นหนูเล่นเกมอยู่นี่
ผมพักสายตานะครับป้าเนี่ยผมนั่งเรียนตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วก็เลยเพิ่งจะมาพักเนี่ยครับ
อ๋อเข้าใจละงั้นเดี๋ยวป้าไปก่อนนะลูกจะไปเก็บผักจะได้ไปทำอาหารถวายพระนะ
ครับบ๊ายบายครับ จะเรียนไปทำไมเนี่ยเรียนไปก็ไม่ได้ใช้ไม่เห็นจะมีประโยชน์ตรงไหนเลยเล่นเกมสนุกกว่าอีกอ่าต่อ
So beautiful.
พี่ดีนาอธิบาย
So basically, this is like the place that like Thai people usually call just vegetable farms. We make fresh vegetables and all of them are organics and clean.
Yeah, yeah.
So yeah,
Oh, so nice. So good.
thank you.
Yeah, and this was
Yeah.